รู้เรื่องตาย ในพรรษานี้ วันหนึ่งมีโยมมาจากในเมือง ได้นำยาถ่ายท้องมาถวายให้พระเณรในวัดฉัน จะด้วยเหตุผลใดนั้นท่านลืมเลือนไปเสีย พระเณรองค์อื่นๆเมื่อได้ฉันยานี้แล้วต่างก็ถ่ายท้องกันแบบปกติ ตามฤทธิ์ยาถ่ายทั่วไปที่เจ้าหน้าที่กำหนดไว้ จึงไม่มีอะไรผิดแปลก แต่สำหรับท่านเอง หลังจากฉันไปได้ไม่นาน ผลปรากฏว่า ท่านต้องถ่ายท้องอย่างหนักถึง25ครั้ง อาเจียน2ครั้ง ความรุนแรงถึงขนาดที่ว่าเศษอาหารนี้ พุ่งออกมาติดข้างฝาเลยทีเดียว จนร่างกายอ่อนลงอ่อนลงอย่างรวดเร็ว แม้ว่าท่านจะฉันยาแก้กันแล้วก็ตาม แต่ก็ไม่สามารถแก้ฤทธิ์ยาขนาดนี้ได้ หลังจากนี้ไม่นานก็เกิดทุกขเวทนาอย่างหนัก ชนิดเฉียดฉิวต่อความตาย หรือจะเรียกว่าตายไปแล้วก็ไม่น่าจะผิด เพราะถึงกับหมดความรู้สึกรับรู้ทางส่วนร่างกายทั้งหมด เหตุการณ์ตอนนี้เกิดขึ้นในขณะท่านอยู่ในห้องส้วม อย่างไรก็ตาม แม้จะเกิดทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส แต่เพราะท่านเคยพิจารณาเรื่องเหล่านี้มาก่อนแล้ว จึงไม่อาจทำให้ท่านรู้สึกสะทกสะท้านหวั่นไหวแต่อย่างใด ท่านเล่าถึงอาการในขณะนั้นดังนี้ ที่ว่าถ่ายถึง25ครั้งอาเจียน2ครั้งนั่นน่ะ มันจะไปจริงๆ 99% ไม่เห็นมันเผลอนี่ ไม่เห็นมันกลัวตายเลย จะไปเดี๋ยวนี้เชียวเหรอเอาไปก็ไป แน่มันสนุกพิจารณากันสบายเลย ตอนมันจะไปจริงๆความรับผิดชอบในส่วนร่างกายนี้ มันหดมาพร้อมๆกัน ข้างล่างก็หดขึ้นมาอยู่กลางหัวใจนี่ ข้างบนก็หดลงไป ข้างซ้ายข้างขวาหดเข้ามาพร้อมกันเลย จากนั้นแล้วร่างกายก็หมดความหมาย คือร่างกายเป็นเหมือนท่อนไม้ท่อนฟืนไปแล้ว หูนี่เลยหนวกไม่ใช่หนวกไม่ใช่บอดเสียแล้ว เลยนั้นไปแล้วเป็นท่อนไม้ท่อนฟืน ทุกขเวทนาก็ดับหมด นี่จึงได้เชื่ออย่างแน่ใจว่า คนเราเวลาจะตาย ถ้ามีสติทราบเรื่องของตัวเองอยู่อย่างชัดเจนแล้ว ขณะจะตายนั้นเวทนาต้องดับหมด อันนี้มันดับ ขณะที่เวทนาดับหมด ทั้งๆที่ทุกขเวทนาอย่างสาหัส พอถึงขั้นจะไปจริงๆแล้ว ความรับผิดชอบในความรู้สึกนี้ มันหดตัวเข้ามา วูบเดียวเท่านั้นพร้อมกันหมดเลย เข้าไปอยู่ตรงกลางนี้ ตรงกลางนี้ก็สักแต่ว่ารู้นะ จะว่าเป็นจุดเป็นต่อมแห่งผู้รู้อย่างนั้นอย่างนี้ไม่มี พูดได้แต่ว่าสักแต่ว่ารู้เท่านั้น แล้วทุกขเวทนาดับอะไรดับ ร่างกายดับหมดจากความรู้สึกของกายเอง และ ความรู้สึกของทางประสาท จิตก็เป็นจิต ทุกขเวทนาก็ดับพร้อมกันเลย นั่นตอนนั้นตอน 99% นี่วิตก จะไปเดี๋ยวนี้เชียวเหรอเอาไปก็ไป กำหนดจิตขยับเข้าอีก เหมือนกับจะช่วยให้มันไป มันก็เลยเป็นพลังอันหนึ่ง ด้วยอำนาจพลังของจิตที่กำหนดจะไปนี้ เลยเป็นพลังทำให้จิตมันซ่านออกไปอีก ให้รับรู้ในสิ่งต่างๆในส่วนต่างๆของร่างกาย หือ ไม่ไปหรือ ไม่ไปก็อยู่สิ แน่ เป็นอย่างนั้นไม่ลืมนะ ความรู้สึกของเจ้าของเป็นอย่างนั้นจริงๆคิดอย่างนั้นด้วยเวลาจะไป จะไปจริงๆเหรอ เอา ไปก็ไปสิ กำหนดปั๊บ เพื่อจะช่วยให้มันไปเสีย คือไปอย่างหายห่วงพูดง่ายๆ ไม่ได้สงสัยอะไรนี่ ระยะนั้น เราก็ไม่ได้สงสัยอะไรแล้ว หายสงสัยทุกสิ่งทุกอย่างแล้วพูดตามความจริง เวลานั้นมันจะมาประกาศความจริงให้เราเห็นอยู่สิ ตอนจะตายนี่ก็ไม่เห็นมันกลัวอะไร มันตามรู้กันทุกระยะระยะ จนกระทั่งถึงว่าหมดทุกขเวทนาที่เป็นอย่างสาหัส ขนาดถึงขั้นจะตาย มันก็รู้ของมันอยู่ตลอดเวลา ไม่พลั้งไม่เผลอ จนทุกขเวทนาในร่างกายนี้ที่เป็นสาหัสดับจนหมด เพราะความรับผิดชอบของจิตมันหดตัวเข้ามาวูบเดียวเท่านั้น ทุกขเวทนาก็เป็นอันว่าดับไปพร้อมกันกับความรับผิดชอบทางด้านร่างกาย เอาจะไปเดี๋ยวนี้เชียวเหรอ เอา ไปก็ไป ยังเหลือแต่ความรู้เท่านั้นกำหนดปั๊บเข้าจุดความรู้นั้น ไม่ถึงนาทีนะ มันซ่านออกไปอีก พอซ่านออกไป หูก็ได้ยิน ตาฝ้าฟางก็เหมือนกับมองเห็น ความรู้สึกทางส่วนร่างกายก็รู้ ทีนี้ ทุกขเวทนาก็เริ่มขึ้น ก็สาหัสเหมือนอย่างที่เคยเป็น สาหัส มันก็สาหัส ในส่วนร่างกายต่างหาก ไม่ได้สาหัสในจิต ไม่ได้เข้าถึงจิต จิตเป็นปกติอยู่อย่างนั้นธรรมดาธรรมดา จากนั้นอาการป่วยของท่าน ก็ค่อยทุเลาลงทุเลาลง กำลังวังชา ก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นเป็นลำดับ และกลับคืนจนเป็นปกติในที่สุด